อีกเรื่องนึงค่ะ วันก่อนที่นำเสนอไปใช่ไหมคะ เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่กระทรวงการคลังมีการแจ้งบอกว่าเลื่อนไปก่อน เลื่อนการพิจารณาคุณสมบัติประกาศผู้มีคุณสมบัติไปก่อนนะคะ เห็นบอกว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ประกาศรายชื่อนะคะ เตือนระวังมิจฉาชีพแอบอ้างรับสิทธิ์นะ โอ้วันนี้ออกมาเตือนโดยผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังคุณพรชัย ฐีระเวชนะคะ ท่านบอกว่าตอนนี้ มีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลัง หลอกลวงให้ประชาชนหลงเชื่อว่าเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะคะ และให้ทำธุรกรรมในลักษณะต่างๆตามคำแนะนำของมิจฉาชีพค่ะ เพราะฉะนั้นกระทรวงการคลังจึงขอย้ำนะคะว่าขณะนี้โครงการปี 65 ยังไม่ได้มีการประกาศรายชื่อผู้ได้รับสิทธิ์เลย เนื่องจากว่าข้อมูลตามโครงการมีจำนวนมากค่ะ จะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติจากหน่วยตรวจสอบสิทธิ์หลายหน่วยงานเพื่อให้มีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ ก็ตอนนี้คือเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จ แล้วก็จะประกาศให้ประชาชนทราบโดยเร็วต่อไปนะคะ ซึ่งกระทรวงการคลังไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่โทรศัพท์ไปแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ให้แก่ประชาชนรับทราบ หรือแนะนำให้มีการดำเนินธุรกรรมใดๆไม่มีค่ะ จึงขอให้ประชาชนอย่าไปหลงเชื่อและดำเนินการธุรกรรมใดๆตามคำหลอกลวงของมิจฉาชีพ ใครที่คิดว่าตัวเองน่าจะตกเป็นเหยื่อไปแล้ว ร้องทุกข์หรือแจ้งเบาะแสได้ที่สถานีตำรวจในท้องที่ของท่านที่ท่านอยู่นะคะนะหรือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ 1599 ก็ได้ หรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทุกช่องทางของกระทรวงการคลังเว็บไซต์ก็มีนะคะหรือว่าศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีเบอร์นะ ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะหมายเลข 02 109 2345 02 109 2345 อันนี้ติดต่อได้วันเวลาทำการ 8:30 น.ถึง บ่าย 5:30 น.นะคะ นะคะตอนนี้ก็มิจฉาชีพมันมาทุกรูปแบบมันมาทุกเรื่องราวจริงๆนะคะไม่ว่า จะมีอะไรที่เป็นกระแสสังคมมีเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการของภาครัฐต่างๆเข้ามาหมดเลยโอ้นะคะเข้ามาหมดเลยนะคะ